เมื่อกูมางานศพเพื่อน
กูคิดถึงมึงอะ ขอให้มึงไปสู่สุคตินะ มึงชอบแกล้งกูตลอดเลยจำได้ไหม โชคดีนะมึง อะไรเนี่ยอย่า มึงมาตบกูทำไม ไป อย่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่
เนอโอสนางามุ